สมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีค่ะจัดการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกรีฑาเอเชียกลางปี 2015 สนามที่ 3 เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันที่กำลังจะถึงนี้ติดตามรับชมได้ในช่วงของ Sport Time ค่ะ
สมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียกลางปี 2015 สนามที่ 3 โดยมีดร.อิสวุฒิตั้งเกียรติ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุม พร้อมทั้งคณะกรรมการของแต่ละฝ่ายเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียกลางปี 2015 สนามที่ 3 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายน 2558 ความพร้อมล่าสุดของแต่ละฝ่ายนั้นพร้อมแล้วสำหรับการต้อนรับทัพนักกีฬาจากทวีปเอเชียทั้งหมด 21 ประเทศ กว่า 213 ชีวิต ที่จะเดินทางมาแข่งขันที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี โดยแต่ละฝ่ายที่ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ได้แก่ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะกรรมการฝ่ายเทคนิค คณะกรรมการฝ่ายสนามแข่งขัน คณะกรรมการฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อย คณะกรรมการฝ่ายแพทย์และอนามัย คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการฝ่ายต้อนรับและมอบเหรียญรางวัล คณะกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยว ทั้งนี้หลังจากการประชุมเสร็จสิ้น ทั้งหมดได้เดินทางไปยังสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของสนาม
ครับตอนนี้ต้องก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ที่ท่านเป็นประธานแม่งานให้ แล้วก็ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกธนพลกิจการที่เป็นเจ้าของสนามสถานที่ในการแข่งขัน ส่วนของสมาคมเราก็เป็นคณะทำงาน ตอนนี้ทุกอย่างเรามีความพร้อมหมด วันนี้เราประชุมคณะกรรมการทุกฝ่ายทุก ส่วนทุกฝ่ายให้ความ เต็มใจในการทำงาน แล้วก็ พร้อมทุกส่วนนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของโรงเรียนศรียาที่ ดูแลเรื่องเลซองกับในเรื่องของการพิธีจัดในเรื่องของการมอบเหรียญกีฬานะครับ แล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์ในเรื่องของการแสดง ก็ต้องบอกว่าสนามพร้อมบุคลากรพร้อม แล้วก็สถานที่ที่พักทุกอย่างพร้อมหมดนะครับวันนี้ ครับผมว่าโอกาสที่จะมีนักกีฬาแข่งขันในระดับกรีฑาเอเชียเนี่ย ยากนะครับ 21 ประเทศที่จะเข้ามาพร้อมกันอย่างนี้ แล้วก็สนามกีฬากลาง สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเราได้รับการ รับรองจากเป็นสนามมาตรฐานกรีฑานานาชาตินะครับ แล้วก็ นักกีฬาทั้งหมด 213 คน 21 ประเทศ ผมอยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องโดยเฉพาะน้องๆ หรือลูกหลานของพวกเราให้พาลูกหลานเรา มาดูนะครับ เราเห็นนักวิ่งในระดับ เอเชียเนี่ย นะครับ ในสนามแข่งในระดับของเอเชียนเกมเนี่ยเราเห็นแค่ในโทรทัศน์ แต่เที่ยวนี้เราได้เห็นตัวจริงๆ แล้วก็สนามจริงๆ แล้วก็มาอยู่กับบ้านเรานะครับ วันที่ 29 นะครับ ตั้งแต่ บ่ายโมงตรงเป็นต้นไปนะครับจนถึง 16 นาฬิกานะครับส่วนใครอยากจะดูใกล้ชิดตอนฝึกซ้อมเนี่ย ก็ตั้งแต่วันที่ 27 ตอน 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
หากท่านใดสนใจสามารถเดินทางไปรับชมการแข่งขันกีฬาเอเชียกลางปี 2015 สนามที่ 3 ได้ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ในวันที่ 29 มิถุนายน 2558 เวลา 14:30 น.เป็นต้นไป และสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันได้จาก CTV ทางรายการที่ 12 ศิวบุตรสมโนถ่ายภาพ สุกิจสกุโลมวิลาศทีมข่าว CTV รายงาน